แล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอทางแม่ทัพภาคสองเชิญไปกัน
เตรียมเตียงไปด้วย
ครับขอกราบถวายความเคารพท่านพระอาจารย์ถนอมนะครับและขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมแต่ผมชื่อภพมาจากจังหวัดอุดรธานีครับผม คนหนองหานครับถ้ามีโอกาสจะเชิญแวะไปเที่ยวหนองหานนะครับผมคำชะโนด ครับ
อ๋ออุดรคำชะโนดเหรอ
ครับ แล้วก็ ทะเลบัวแดง นะครับ
ทะเลบัวแดงไปแล้ว
ครับ
สรุปมาเที่ยวอุดรเลย
ก็มาที่นี่ก็มาเป็นครั้งที่สองมาครั้งแรกก็คือพิธีเปิดศาลาแห่งนี้แล้วก็น่าจะงานวันเกิดของ โยมแม่ของพระอาจารย์ด้วยมั้งครับ ประทับใจครับผมประทับใจตรงที่ว่าพระอาจารย์ท่านมีเมตตาต่อทุกคน ใครเข้ามามีเมตตาอย่างมากที่สุดครับ เมตตาจริงๆประทับใจตรงนี้ครับและ ผมก็เป็นหมอมือใหม่ก็แล้วกันครับหมอนวดตอกเส้นมือใหม่นะครับ ไม่เก่งไม่เก่งครับผมพอทำได้พอทำได้ครับผมพอทำได้และยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับผม ก็ประทับใจที่ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติม ในบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นจัดกระดูกนู่นนี่นั่นบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่กล้าทำหรอกครับเพราะ มันอันตรายอันตรายจริงๆถ้าไม่แม่นไม่เป๊ะ ก็ขออย่าเพิ่งทำเลยนะครับผมก็คือเอาให้เรามั่นใจอย่างที่พระอาจารย์บอกนะครับ ถ้าไม่มั่นใจอย่าแบบอย่าทำเด็ดขาด นะครับผมเพราะว่ามันเซฟตัวเราด้วยนะครับ ครูบาอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ศรีไพรหรือว่านวดไทยอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเน้นย้ำเสมอว่าขาข้างหนึ่ง เราอยู่ในคุก ข้างหนึ่งอยู่นอกคุกคุณจะเอาเข้าข้างเดียวหรือคุณจะเอาเข้าทั้งสองข้างอันนี้เอาไปพิจารณาเอาเองนะครับผม ครับแล้วก็
อ่าแล้วเป้สักหน่อยอ่า
ได้เป่า ได้เป่าเรื่องยา ราเป้ที่มาจากอเมซอนที่พระอาจารย์นำมา เป่าครั้งแรกปุ๊บ ก็คือมันจะซาบซ่านก็คืออาจจะมึนงงนิดๆนะครับผม แต่ก็รู้สึกดีสมองโล่งสว่างครับตื่นเช้าตื่นเองโดยอัตโนมัติของเขา ก็คือ ก็คือมีพละกำลังมากขึ้น พอวันที่สองพระอาจารย์ก็เพิ่มตัวยามากขึ้น ก็คือ คนที่มีสมาธิอยู่แล้วมีน้อยจะเพิ่มขึ้นมาคนที่มีมากอยู่แล้วมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเขาบอกได้ว่าปรับธาตุปรับธรรมในตัวของพวกเราทุกคนครับ ผมมั่นใจเช่นนี้ ครับผม